นิยายรัก นิยายเสียง เรื่อง ร้อนรักเสน่ห์พ่อหม้าย ตอนที่สิบ หนาวจังค่ะ ณลดาห่อไหล่ เธอเปียกปอนและหนักใจเพราะเสื้อสีขาวยามเปียกน้ำ มันแทบไม่มีอะไรปกปิดเลย และเรนันโดก็เดาท่าทางของภรรยาของเขาออก เขาถอดเสื้อสีเขียวเข้มที่สวมทับเสื้อกล้ามออกมาแล้วคลุมร่างอวบๆของภรรยาไว้ พร้อมช่วยพยุงให้เธอขึ้นมาจากน้ำ ฮัดชิ่ว หญิงสาวจามออกมา นั่นยิ่งทำให้เรนันโดรีบประคองเธอขึ้นจากน้ำ ทำให้ชนทิชาเกิดหมั่นไส้น้องสาวนอกไส้อย่างติดหมัด ท่าทางน้องเขยของเธอก็ช่างเอาใจนาลดาจนออกนอกหน้าเสียด้วยสิ รีบกลับบ้านอาบน้ำกันเถอะ ไดร์ผมของคุณให้แห้งด้วยล่ะ ไม่อย่างนั้นก็ยิ่งจะแย่ไปกันใหญ่ เรนันโดบอกอย่างเป็นห่วงเป็นใย ยิ่งทำให้ชนทิชาริษยาจนเผลอเบะปากออกมา นึกหมั่นไส้น้องสาวลูกเมียน้อยร่างอวบ เธอแอบคิดว่าเรนันโดคงไม่ชอบภรรยาที่ทั้งอวบทั้งจืดชืด แต่เขากลับให้เกียรติและดูออกจะเอาอกเอาใจนาลดาจนหล่อนหมั่นไส้ หรืออีตาฝรั่งคนนี้จะไร้รสนิยมกันแน่ เย็นนี้คุณเรนันโดว่างไหมคะ หนิงอยากชวนคุณกับยายเนยไปทานอาหารที่บ้านนะคะ จะได้ทำความรู้จักกันเอาไว้ หนิงแทบจะไม่รู้จักคุณเลย เราน่าจะลองทำความรู้จักกันเอาไว้นะคะ เพราะยังไงเราก็เหมือนครอบครัวเดียวกันแล้ว หล่อนส่งยิ้มหวานให้เรนันโด หวานชนิดที่ทำให้นาลดานึกไม่พอใจพี่สาว แอบคิดอยู่ในใจว่าชนทิชาอาจจะถูกใจสามีของเธอ ถึงแม้ไม่อยากจะคิดเลยว่าบางทีชนทิชาอาจจะผิด คิดแผนการไม่ดี นาลดา พอจะเดานิสัยส่วนตัวของพี่สาวต่างมารดาออก หญิงสาวคิดอย่างไม่สบายใจ ได้สิครับ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ยังไงผมก็ยังอยู่ที่นี่อีกหลายเดือนหลายเดือน แล้วคุณจะกลับประเทศของคุณเมื่อไหร่คะ ชนทิชาตาวาว เพราะจากที่หล่อนแอบสืบเรื่องของเขาพบว่าเขาเป็นเศรษฐีที่มีชื่อเสียงในประเทศของเขา และยังมีบ้านอยู่ในหลายๆประเทศ รวมทั้งธุรกิจของเขา ซึ่งมีอยู่ในประเทศไทยตอนนี้ ชนทิชา อิจฉาน้องสาวต่างมารดานัก แล้วนี่คุณโรนัลโด คุณเรนัลโดไม่ได้อยู่ประเทศไทยไปตลอดหรอกหรอคะ ประโยคนี้จากปากของชนทิชาทำให้นาตยาใจหาย เพราะเธอแทบไม่รู้เรื่องอะไรของเขาเลย ก็นั่นสินะ การแต่งงานโดยปราศจากความรัก แล้วเธอจะทำอย่างไรได้ ในเมื่อเขาและเธอต่างไม่ได้รักกัน แล้วเขาก็คิดจะทำอย่างไรก็ได้ทั้งนั้น ไม่เกี่ยวกับเธอสักหน่อย คงจะเที่ยวไปเที่ยวมา แต่ตอนนี้คงอยู่ที่เมืองไทยไปก่อน เพราะที่โน่นธุรกิจของผมเริ่มอยู่ตัวแล้ว เรนัลโดพูดเรื่อยๆอย่างไม่คิดอะไรมาก แม้มือของเขาจะจับจูงมือของนารดา แต่เขาผูกขาดการพูดคุยกับชนทิชาที่เอาแต่ซักถามเขาเสียมากกว่า นึกโกรธตัวเองที่ไม่รู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับสามีของเธอเลย แตกต่างจากชนทิชาที่หาข้อมูลของสามีของเธอมาเสียเพียบแปร่ เหมือนเตรียมตัวมาล่าน้องเขยอย่างไรอย่างนั้น แหม อิจฉายายเนยจังเลยนะคะ มีสามีที่แสนดี ทั้งรวย ทั้งเก่ง อยากได้สามีดีๆแบบนี้บ้างจัง สายตาที่ส่งมายังนาฏลดาเหมือนจะหวังดี แต่คนอย่างชนทิชาไม่มีทางหรอก ที่จะหวังดี อย่างเช่นนั้น เมื่อหล่อนหันไปส่งยิ้มให้สามีของเธอ และเขายิ้มตอบอย่างไมตรี ท่าทางพี่สาวต่างมารดา หวานหยาดเยิ้ม แต่หัวใจของนารดากลับรู้สึกว่างโหวง หวังว่าเขาคงไม่คิดเปลี่ยนใจอะไรง่ายๆใช่ไหม นารดาแอบมองไปทางพี่สาวของเธอก็พบภาพบาดตาบาดใจเมื่อเห็นชนทิชากอดแขนล่ำๆของสามีเธอ เอาไว้พาหนิงไปเที่ยวที่บ้านคุณได้ไหมคะ ได้สิครับ เขาก็แค่ตอบรับไปเช่นนั้น แต่ชนทิชากลับดีใจจนออกนอกหน้า แหม ดีใจจังเลยค่ะ ดีใจที่สุดเลย ชนทิชาเดินมาส่งถึงที่บ้านหลังโตของทั้งคู่ นาฏดา คลายความอึดอัด แต่ก็เปล่า เมื่อพี่สาวของเธอยังคงหาทางเข้ามาเยี่ยมชมในบ้าน ขอเดินดูบ้านของคุณหน่อยนะคะ ชนทิชาทำท่าอ่อนอ้อนน้องเขย ส่งสายตาหวานๆกระชากใจ ได้สิครับ เชิญตามสบาย แต่ผมกับเนยคงต้องขอตัวไปอาบน้ำก่อน อยากได้อะไรก็บอกกับพ่อบ้านได้เลย พูดจบเขาก็โอบเอวของนารดาขึ้นชั้นบน เขาหันมายิ้มให้ภรรยาของเขา ทำให้ชนทิชาแอบมองน้องสาวต่างมารดาด้วยความริษยา เพราะท่าทางของเรนันโดยังคงให้ความสำคัญกับนารดาอยู่ อย่างไม่ให้ภรรยาของเขารู้สึกไม่ดี หมั่นไส้เหลือเกินนางเนย เชื่อเถอะว่าคนอย่างแกคงจะมีความสุขอยู่ได้ไม่นานแน่ ชนทิชาแอบเปรยออกมาเบาๆอย่างรู้สึกหมั่นไส้ โดยไม่รู้เลยว่าทุกการกระทำของตนนั้นพ่อบ้านแอสตันแอบมองอยู่ตลอดอย่างไม่สบายใจ ขณะที่พ่อบ้านมองตามชนทิชาที่ไม่คิดจะหันมาทักทายพ่อบ้านคนสำคัญ เพราะคิดว่าพ่อบ้านมีฐานะที่ต่ำต้อยกว่าตน จึงแค่เดินเดินดูรอบบ้านอย่างเป็นพิธี แค่พอให้รู้ว่าอะไรอยู่ที่ไหน แล้วก็กลับไปเฉยๆ อย่างไม่มีการร่ำลาและทักทาย กระทั่งได้เดินกลับมาถึงบ้านแล้ว จึงได้พบว่ามีเสียงแว่วมาจากในบ้าน คล้ายเสียงของคนทะเลาะกัน ทั้งที่ไม่เคยเกิดเรื่องเช่นนี้มาก่อน ยิ่งพอเข้ามาใกล้ๆ จึงเห็นว่าใครที่ทะเลาะกันอย่างไม่ทันได้คาดคิด นางเกลี้ยงกับชลาทิศ ซึ่งเป็นพ่อแม่ของเธอแทบจะไม่เคยมีปากเสียงกันมาก่อน แต่ทว่าวันนี้ท่านทั้งสองกลับทะเลาะกันอย่างเอาเป็นเอาตาย อย่างไม่มีใครยอมใคร นี่คุณคิดวางแผนเอาไว้แล้วใช่ไหม ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณทำ ทำไมคุณถึงทำกับฉันกับลูกได้ลงคอ หัวใจคุณทำด้วยอะไร ฮะ คุณมีหัวใจหรือเปล่า เสียงของนางเกลี้ยง ดังแหลมลั่นบ้าน ส่วนคนที่นั่งคุกเข่าอยู่กลางบ้านนั้นก็คือนายสิทธิ์ ที่เอาเรื่องมาฟ้อง ซึ่งมีสีหน้าซีดเซียว ส่วนนายชลาทิศนั้นก็มีสีหน้าไม่ดีอย่างเห็นได้ชัด คุณถามตัวคุณเองเถอะว่าคุณกับยายหนิงถลุงเงินไปเท่าไหร่ เอะอะก็ตั้งวง เอะอะก็ช้อปปิ้ง กำไรน้อย จ่ายค่าคนงานเยอะเมียกับลูกใช้เงินอย่างกับเบี้ยแล้วจะให้ผมกอบกู้มันขึ้นมาได้ยังไง ชลาทิศระเบิดความรู้สึกออกมาอย่างสุดจะอดทนอดกลั้น อย่ามาโทษฉันกับลูกนะใจจริงคุณแค่อยากยกสมบัติให้นางเนยมันต่างหากหนี้สินแค่นี้ทำไมจะต้องขายที่ดินให้ฝรั่งนั่นด้วย นางเกลี้ยงตะโกนเสียงแรง ข่มสามี แค่นี้ของคุณรู้ไหมมันเท่าไหร่ต่อให้ยายหนิงแต่งงานเอาสินสอดมาใช้หนี้มันก็ยังไม่ถึงครึ่งด้วยซ้ำคุณต่างหากที่ไม่เคยรู้ว่าผมมีหนี้ จนทบต้นทบดอกดูเอาไว้ซะด้วยว่าถ้าหากพ่อแม่ของคุณนัทเขา รู้ว่าบ้านของเรามีหนี้สินหนักหนาสาหัสขนาดนี้เขา ก็ไม่มาร่วมวงศาคณาญาติกับเราด้วยแน่ ชลาทิศโต้กับภรรยาอย่างหมดความอดทนทุกวันนี้เขาต้องอดทนกับนางเกลี้ยงมามาก เขาอดทนมามากแค่ไหนที่ต้องทนก็เพราะเห็นแก่หน้าพ่อแม่ของทั้งสองฝ่ายทั้งที่ไม่ได้รักและที่ทนอยู่ก็เพราะเห็นแก่ ชนทิชาที่อยู่ในท้องของนางเกลี้ยงทำให้ชลาทิศต้องหวานอมขมกลืนกรี๊ด นางเกลี้ยงหวีดร้องอย่างไม่พอใจ นี่คุณจะบอกเหรอว่านางเนยมันดีกว่ายายหนิง ทำไมคุณพูดแบบนี้ทำไมคุณดูถูกลูกของเราแบบนี้ ผมไม่ได้ดูถูกแต่คุณอย่าลืมสิว่ายายหนิงมั่นก่อนก่อนที่คุณเรนันโด จะมา คุณจะมาโทษยายเนยไม่ได้ พอกันที เลิกคิดเรื่องจะให้ยายเนยเลิกกับคุณเรนันโดแล้วมาแต่งงานกับยายหนิงได้แล้วคนเขารู้กันทั้งบ้านทั้งเมืองแล้วผมจะทำเรื่องบ้าๆแบบนั้นได้ยังไง จบแล้วนะคะร้อนรักเสน่ห์พ่อหม้ายเนาะตอนที่เอ่อสิบนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟัง ตาฝากนิยายของตาด้วยเนาะ อ่าฝากคุณช่วย กดไลค์กดแชร์เนาะแล้วก็ชมผู้สนับสนุนนะคะตาจะได้มีเงินจ่ายหนี้จ่ายสินเนาะตาขอบคุณล่วงหน้านะคะยิ่งให้ก็ยิ่งได้รับนะคะตาหวังว่าทุกคน จะช่วยเหลือตาได้บ้างไม่มากก็น้อยนะคะแล้วก็ เอ่อ สำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาติดตามนะคะ ตาเขียนนิยายด้วยตัวเองเนาะ ก็ตาเขียนโดยใช้ปากกากับกระดาษนะคะ ก็อาจจะมีบ้างเนาะที่มันจะติดติดขัดขัดนะคะ แต่คือตามีงานประจำอยู่แล้วเนาะ ตาก็เลย และอีกอย่างหนึ่งตาไม่ได้เรียนมานะคะ ตาก็ทำเท่าที่ตาจะทำได้ วันหนึ่งตาจะเขียนประมาณนี้ละค่ะ หนึ่งถึงสาม ตอนเนาะ ขออนุญาตเขียนตอนเล็กๆ ตอนสั้นๆนะคะ เพราะว่า ตาก็ต้องพักผ่อนเนาะ ทุกวันนี้ตายังมีอา อาการ เลือดจางเนาะ แล้วก็เวียนหัวนะคะ ตาก็เลยทำงานได้ประมาณนี้แหละ ก็ ถ้ามัน คุณไม่ไม่พอใจหรือไม่ชอบใจตาก็ต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้นะคะ เขียนความคิดเห็นมาคุยกันได้ หาตอนไหนไม่เจอเข้าไปหาใน playlist นะคะ แล้วก็ ช่องของตาคือฟังได้ฟรีทั้งหมดเลยเนาะ แต่ว่าอย่าลืมจ่ายเงินเดือนให้ตาก็แล้วกันนะคะ รักนะคะ บุญรักษาสวัสดีค่ะ